อ่า อันนั้นแหละ monkey เบากว่าอะไร อันนี้ตัวอะไรอ่ะ dog เหรอ
หมี
bear
เบหมี
หมีอ่ะน่ะ
ใช่
โอเค เด็กๆช่วยกันหาของที่หนักที่สุดและเบาที่สุดในแต่ละช่องแล้วระบายสีเขียวของที่หนักและระบายสีส้มของที่เบา อ่ะ เขียวกับส้มมียัง color
ก็
กระถางต้นไม้เนี่ยหนักที่สุดแล้วให้ใส่ green
กิน
โอเค green
กินให้หมดเลย
อะไรเบา
จำอันนี้
yes ให้ใส่ orange
เนี่ย
no
เบาที่สุดนี่
โอเค อ่าหนักสี green เนี่ยในรูปนี้อะไรหนักครับ
น่ะ นี่
โอเค ครก
โคกอันก็ยังไม่
ครกกับสาก
อันนี้ยังไม่หนักเลย
เอาทีละช่องก่อนอ่าอันนั้นก็หนักเหมือนกัน
อันนี้หนัก ก็ต้องเอาไปสีกิน
ล้อรถ yes.